สวัสดีเด็กๆทุกคนอ่าเด็กๆคงงงใช่ไหมคะว่าคุณครูหน่อยพูดภาษาอะไร นี่คือภาษาของประเทศกัมพูชาค่ะ เป็นคำทักทายนะคะ ถ้าเป็นประเทศไทยก็จะพูดว่าสวัสดี ถ้าเป็นภาษากัมพูชาจะพูดว่าสวัสดีไหนเด็กๆลองพูดตามคุณครูหน่อยสิคะ อ้าวสวัสดีเก่งมากค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้ไปเที่ยวประเทศไทยมาแล้วใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูหน่อยจะพาเด็กๆไปเที่ยวประเทศกัมพูชา เพื่อนบ้านอาเซียนของเราค่ะ เด็กๆอยากไปไหมคะ อ่าถ้าเด็กๆอยากไปตามคุณครูหน่อยมาเลยค่ะ
นี่คือประเทศเพื่อนบ้านอาเซียนของเรานะคะเด็กๆ ประเทศไทยของเราอยู่ตรงไหนนะ อ่านี่ไงประเทศไทยของเราอยู่ตรงนี้ธงประเทศไทยของเราเด็กๆจำได้ไหมคะเอ๊ะแต่ว่าเราจะไปเที่ยวประเทศกัมพูชาใช่ไหมคะ เรามาดูกันค่ะว่าประเทศกัมพูชาอยู่ตรงไหน เอ๊ะนี่ไงอยู่ตรงนี้เองค่ะ อยู่ใกล้ๆกับประเทศไทยของเรานี่เองประเทศกัมพูชามีพื้นที่ ไม่เยอะนะคะเด็กๆประเทศกัมพูชามีการปกครองในระบอบประชาธิปไตย มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ประชาชนส่วนใหญ่ก็จะนับถือศาสนาพุทธนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปเที่ยวที่เมืองหลวงของกัมพูชาก่อนนะคะ เมืองหลวงของกัมพูชาคือกรุงพนมเปญตอนนี้เราอยู่ที่กรุงพนมเปญนะคะ ที่กรุงพนมเปญก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสถานที่แรกกันเลยนะคะ พระราชวังหลวงหรือพระบรมราชวังจตุมุขสิริมงคล หรือเรียกอีกว่าพระราชวังเขมรินทร์ แต่การที่เราจะเข้าไปในพระราชวังหลวงได้นั้นเราจะต้องแต่งกายให้สุภาพนะคะ ซึ่งชุดที่นิยมใส่ในประเทศกัมพูชาเรียกว่าซัมปอตหรือผ้านุ่งกัมพูชา เด็กๆสังเกตดูสิคะว่าคล้ายๆกับชุดไทยของเราเลยใช่ไหมคะ ผู้ชายก็จะใส่โจงกระเบน เสื้อแขนยาวสีขาวและมีผ้าแถบเป็นสบาย ส่วนผู้หญิง จะนุ่งผ้านุ่ง เสื้อสีขาวและมีสบาย นี่คือการแต่งกายของประเทศกัมพูชา และเป็นชุดประเทศ ประจำชาติกัมพูชาค่ะ ต่อไปคุณครูจะพาไปสถานที่อีกที่หนึ่งนะคะที่อยู่ใกล้ๆพระราชวังหลวงคือตลาดกลางพนมเปญ ซึ่งมีร้านค้ามากมายมีร้านขายของที่ระลึกและยังมีอาหารที่ขึ้นชื่อของกัมพูชาอีกด้วยนะคะอาหารที่ขึ้นชื่อของกัมพูชาก็คืออาม็อก อาม็อกมีลักษณะคล้ายกับห่อหมกของไทยโดยส่วนมากนะคะนิยมปรุงด้วยเนื้อปลาลวกพริกแกงและกะทิ ทำให้สุกโดยการเอาไปนึ่ง คนกัมพูชานิยมทานปลาเพราะว่าปลาหาง่ายค่ะ เดี๋ยวเรามาพักทานอาหารกันก่อนนะคะเสร็จแล้วเราก็จะไปเที่ยวกันต่อค่ะ อ่าต่อไปนะคะเด็กๆเราจะเดินทางไปที่เสียมราชหรือเสียมเรียบ ที่นี่ก็คือนครวัดอ่านครวัดนะคะ ภายนอกปราสาทมีกำแพงและมีคูน้ำล้อมรอบนครวัดเป็นแหล่งอารยธรรมที่มีชื่อเสียงทั่วโลกในด้านความงามค่ะ และสถานที่ต่อไปนะคะนี่คือนครธมค่ะ ปราสาทนครธมนะคะที่นี่ก็จะมีทั้งพระราชวังปราสาทที่สวยงามและก็จะมีประตูทางเข้ามีรูปเทวดาและก็มีรูปยักษ์นะคะอยู่ในท่าแบบพญานาคตลอดข้างทางเลยค่ะ แล้วก็ยังมีธรรมชาติที่สวยงาม มีการปลูกต้นไม้ที่หลากหลายและต้นไม้ที่นิยมปลูกก็คือลำดวนค่ะเพราะลำเพราะดอกลำดวนเป็นดอกไม้ประจำชาติของกัมพูชานะคะ และก็ยังมีอีกค่ะเด็กๆธงชาตินะคะธงชาติของประเทศกัมพูชา จะมีสีน้ำเงินอยู่ด้านนอกทั้งสองข้างนะคะ ส่วนตรงกลางจะเป็นพื้นสีแดงแล้วก็มีรูปปราสาทนครวัดนะคะสามยอดสีขาวนี่ก็คือธงประจำชาติของประเทศกัมพูชาค่ะ ยังมีอีกค่ะยังมีอีกค่ะ นี่สัตว์ประจำชาติของกัมพูชาก็คือกูปรีค่ะ กูปรีจะมีลักษณะคล้ายกับกระทิงหรือวัวป่าค่ะแต่เรียกว่ากูปีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้ไปเที่ยวประเทศกัมพูชามาแล้ว ได้รู้จักสถานที่ท่องเที่ยว ได้รู้จักชุดประจำชาติ ได้รู้ชื่อดอกไม้ประจำชาติ อาหารของกัมพูชาใช่ไหมคะ และสัตว์ประจำชาติของประเทศกัมพูชาใช่ไหมคะ อ่าค่ะเด็กๆ แล้วก็มีธงชาติของประเทศกัมพูชาด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปทบทวนในแบบฝึกหัดกันต่อเลยค่ะ
เด็กๆมาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะเด็กๆภาพใดเป็นธงของประเทศกัมพูชา ภาพที่หนึ่งภาพที่สองหรือภาพที่สามค่ะเด็กๆภาพที่ สองเก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะข้อต่อไปค่ะดอกไม้ประจำชาติของกัมพูชาคือคือดอกอะไรคะเด็กๆหนึ่งสองหรือสามคะ ภาพที่สามเก่งมากคือดอกลำดวนค่ะต่อไปค่ะข้อสุดท้ายนะคะเด็กๆสัตว์ประจำชาติของกัมพูชาคืออะไรเอ่ยคือภาพที่หนึ่งสองหรือสามคะ ภาพที่ หนึ่งคือกูปรีค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะคุณครูหน่อยบ๊ายบายไปก่อนค่ะ